ตอนนี้เราจะมาฝึก balance
Balance การทรงตัวใช่ไหมคะอ่า
การทรงตัว
หนึ
หนึ่ง
่ง
จะถึงสองไหมจะถึงสองไหม
เอาใหม่หนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งอีกสิบสี่
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราสองคนในรายการฟิตค่ะเอิญค่ะ
ฟิตค่ะ ปุกกี้ค่ะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะ มาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบาสค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามาเล่นบาสใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
แล้ววันนี้เราก็ยังไม่รู้นะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำกันบ้างค่ะ และเออรู้ไหมเอ่ย
ยังไม่รู้เลยงั้นเราไปพบกับเทรนเนอร์กันเลยดีกว่าค่ะ
อ่ะ เชิญเลยค่ะ
โอเคสวัสดีครับอันนี้น้อง
สวัสดีค่ะ
น้องเอิญค่ะ
เออนะครับกับ
ปุกกี้ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาฝึก balance
Balance การทรงตัวใช่ไหมคะ
การทรงตัวอ่าอยากรู้ไหมครับเราจะฝึกยังไง
อ่าค่ะ
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้แล้วค่ะตอนนี้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันดีกว่าครับผม
ได้ค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปกันค่ะ อ่า
อ่าและนี่นะคะคืออุปกรณ์หน้าตาของอุปกรณ์นะคะ ที่เราจะมาใช้ทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
Balance board หรือ Bosu board ที่เขาเรียกกัน
อ่าแล้วต้องใช้ทักษะด้านไหนบ้างคะพี่อาร์ต
อ่าค่ะ
ก็การทรงตัวเป็นหลักเลยครับ
ก็คือ balance ให้อยู่ใช่ไหมคะ
ฝึกทรงตัว ใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าการจะขึ้นตัวเปล่ามันอาจจะง่ายเกินไป
งั้นเราจะต้อง
โอ้โห
มีอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักเพิ่มฝึก
อ่า
squat เป็นหลักปกติเราจะ squat บนพื้นปกติ
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
ราบๆวันนี้เราเปลี่ยนมาอยู่ข้างบนนี้
จะล้มไหมนะ
บนนี้เหรอคะ
บนนี้ครับ
จะล้มไหมคะ
โอ้โหได้ค่ะ
ใครจะเป็น คนแรกระหว่าง
อ่าหนูก็ได้
อ่าปุกกี้เลย
อ่า
ค่อนข้างจะ
อันดับแรกก็คือเห็นวงกลมตรงนี้
ค่ะ
มันจะเป็นตรงกลางเนาะให้เหยียบสองข้างให้ balance กัน อ่าเหยียบ
คานุสันอะ
ครับผม ตอนนี้ยืนให้นี่ก่อนค่อยๆ squat ลงไปโดยการพับสะโพกไปด้านหลังแล้วก็งอเข่า ค่อยๆทิ้งตัวลงไป อ่า
ขาสั่นขาสั่นข้างบนหนาวไหมปุกกี้ข้างบนอากาศหนาว
ไม่หนาวแต่
โอเค
อ่ะได้ปะ
อ่า
ค่อยๆย่อลงครับ
ใครย่อลง squat
ดันสะโพกพับสะโพกไปด้านหลังอย่าให้เข่าหัวเข่าล้ำปลายเท้าครับ โอเค
เดี๋ยวกันยากอยู่ยาก
อ่ะ ตอนนี้
ยาก
อยู่ค่ะ
จะให้ลองทำทีละคนแต่ว่าให้สองคนช่วยกันนะครับ
อยู่ อ่า ค่ะ
ได้ค่ะ
อีกคนหนึ่งคอย save อีกคนหนึ่งก็ทำ
อ่าค่ะ
ได้ค่ะ มาเริ่มย่อ
สิบห้าครั้งนะคะทุกคน
หนึ
หนึ่่ง
ง สอง
สอง
สาม
สาม
ข้างบนหนาวไหมปุกกี้
สี
สี่อ่
่
สิบ
สิบ
เก่งมากสิบเอ็ดไประวัง
สิบเอ็ด
สิบห้า
สิบห้า
ไป
ก็พอขึ้นไปยืนทำจริงๆอ่ะแบบถ้าทรงตัวได้มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
อืม อ่า
เชิญค่ะเอิญ
ต้องลองแล้วล่ะทุกคน
เชิญค่ะ
มา
อ่ะ
ไปค่ะฮึบ หนึ่
หนึ่ง
ง แรงมากทำไมมันไม่
จะถึงจะถึงจะถึงสองไหมจะถึงสองไหม
เอาใหม่หนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
สอง สิบสี
สิบสี่
่
สิบห้า
สิบห้า
ง่ายใช่ไหมครับ
ง่ายจิ๊บจิ๊
ง่ายค่ะ
พอทรงตัวแล้วง่าย
บจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ง่ายง่าย
เมื่อกี้
จิ๊บค่ะ
ไม่นาน
อ่า
ให้ลองความคุ้นเคยก่อน
อ๋อ
โอ้โห
อ่า
แปลว่าจะต้องถือลูกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเวลาเริ่มเมื่อกี้เราแค่ตัวเปล่า
เอาละ
ค่ะ
ยืนมาสองคน
โอ้โห
ปึ๊บ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
มา
สองโอ้
สอง
อ่า
หนาวไหมคะพี่อาร์ตขาสั่นเลยค่ะ
มันก็เริ่มหนาวๆเหมือนกันนะครับ
ขาสั่น
สิบห้าครั้งครับเพราะเมื่อกี้แค่วอร์มสร้างความคุ้นเคยกับอุปกรณ์
โอเค
โอ้โหหนูขอหนูขอลอง
โอกี้เริ่มเลย
อันนี้ประมาณกี่กิโลได้คะ
อันนี้สามกิโลครับ
สามกิโลจี๊บจี๊บเบาๆ
เบาครับ
อาชึง
อ่า อ่าได้อ่ะทรงตัว โอเค หนึ
หนึ่ง
่ง สอ
สอง
ง อีกครึ่งทางแป
แป
ดเอาหนาวแล้วหนาวลมมาพอดี
ด
เก้า
เก้า
สิบสา
สิบสาม
มอีกสองทีทุกคน
สิบสี่
สิบสี่ สิบห้า เสร็จแล้ว ชิวๆค่ะ ไป หนึ่ง
แก
เดี๋ยวนะ
ไหวไหมเอิญไหวไหม
เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งอ่า
สอง แปด
แป ด
เก้าคนไหวไหว
เก้า เหมือนเหมือนเอิญจะเอิญจะไม่ลงเลยนะ
แป๊บนึงรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายละ
โอเคโอเค
สิบห้า
สิบห้
ท่าต่อไปครับ
ค่ะ
เมื่อกี้สองขาตอนนี้ขาเดียว
อันนี้ขาเดียว
เมื่อกี้เป็น squat แต่คราวนี้เป็น single squat ก็คือซิงเกิลก็คือแล้วก็เหยียบขึ้นมา
อ่า
แล้วคือต้องย่อด้วยเหรอคะ
ขึ้นมา แล้วก็ย่อถอยลงไปข้างละสิบห้าครับ
แค่นี้
ใครคนแรกครับ
ปุกกี้ ปุกกี้
ขายข้ามมาแตะด้วย
มันยังไม่ถึงเลย
ปุกกี้ได้ไหมหนึ่งไป
นี่หนึ่ง
หนึ่งอีกสิบสี่อ่ะ
มันจะถึงสิบห้าตอนไหน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอีกรอบ
สิบห้าครั้งแล้วเราก็เปลี่ยนฝั่งใช่ไหมคะ
อ่าใช่ปะ
ใช่ครับ
ห้าแต่เหมือนข้างนี้จะยากกว่าไอ้ยจะง่ายกว่าข้างที่แล้วใช่ไหม
ห้าใช่ เหรอ
อีกรอบหนึ่งบุกกี้
สิบสี่
สิบสี่ไป สิบห้า
สิบห้า ขาก็แอบล้าอยู่เหมือนกันนะเออ
แรงหมด
สู้ๆนะเพื่อน
มา ฮึบ
อ่ะ อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง เสร็จกันแล้วข้างหนึ่งนะทุกคนงั้นเรามาต่อข้างที่สอง
ยากอ่ะ อ่ะเร็ว
สิบสี
สิบสี่
่
อีกนิดค่ะอีกนิดค่ะเพื่อนหนูจะทำได้แล้ว
สิบห้า
สิบห้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมันยากอ่ะปุ๊กกี้ว่ามันก็ก็ยากเพราะว่ามันแบบขาเดียวแค่เรายืนบ่นพื้นธรรมดามันก็ยากแล้วนะขาเดียวนี่ยืนบน
ทุกคน ก็ยากอยู่ ใช ใช่ทุกคนเพราะว่าลูกนี้มีน้ำหนักตั้งสามกิโล
ใช
เรายังจะต้องทรงตัวให้อยู่อีกใช่ไหมบุ๊กกี้
่ ใช่แล้วก็นี่ไงก็ตามที่เห็นสภาพ
ใช่ก็คืออากาศหนาวสั่นไปเลยจบจบ
แต่ใช่ใช่แต่ถ้าแบบเออทรงตัวได้มันก็มันก็ได้อยู่ใช่
จะง่ายใช่ไหม
ท่าที่สามครับ
ท่าที่สามมา
ท่าที่สามไม่ยากไม่ยากมาก
อ่า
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 วิธีการทำก็คือก่อนที่เราจะกระโดด เราไม่ได้กระโดดจากตรงนี้ให้ทิ้งน้ำหนัก ขาข้างที่อยู่บนตัว balance นะครับโน้มตัว
อ่า
โดด
เอาคือต้องโฮเวอร์ไว้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า กี่รอบคะพี่อาร์ตสิบห้า
ยี่สิบครับก็คือมันจะตกฝั่งละสิบ
ฮะ
สิบอ่า
พอดีอ่า
ไป
เออระวังนะ
ได้เลย
เพราะแรงเรามันพุ่งแรงนะ
<laughs>
หนึ่ง
ไป
สองสามไป หนึ่ง
เฮ้ยสวยบุกกี้
สอง สาม
สิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดปุกกี้ไหวไหม
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ไปสิบแปด
แปด
ไปสิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบ หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง ไปสิบเก้า
สิบเก้า ยี่สิบ หมดเรี่ยวแรงกันเลยทีเดียวค่ะ
แรงหมดกันเลยทุกคน
แต่เหมือนมันจะได้ กำลังขา
ใช่ได้กำลังขา ทุกคน
เริ่มขาลาแล้วใช่
ก็คือตอนนี้หายใจจะไม่ทันแล้วนะปุกกี้
ใช่
เหลือท่าสุดท้ายแล้วครับ
ท่าสุดท้ายไป
อ่า
หนูพร้อมค่ะหนูพร้อมมาก
พร้อม
เราท่าสุดท้ายอันนี้ไม่ต้องใช้ที่ถ่วงน้ำหนัก
หนูก็พร้อม อ่า
อ่า ขึ้นมาก่อนยืน
ค่ะ
อ่า ปึ๊บแล้วทรงตัว แล้วย่อ
กี่วิคะพี่อาร์ต
ประมาณสิบวิต่อครั้ง
สิบวิต่อค่ะต่อ
ต่อต่อข้าง
ถ้าแรกๆอาจจะไม่จำเป็นต้องถึงสิบวิอาจจะแบบว่าสามวิแล้วขึ้นมาใช้ขาใหม่
ข้าง ค่ะ แล้วก็อีกสามวิ
แล้วก็อีกสามวิ ประมาณนี้
ไป ทรงตัว ไป เจ็ดแล้ว
อ่ะเจ็ด
แปด
เก้า
เก้า สิบ
สิบ ปุกกี้สู้ทุกคน
ปุกกี้สู้เอิญสู้เป็นกำลังใจเหมือนกัน
โอ้ โอ้ my god
ระวัง
เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน
เอาไป ไป หนึ่งสอง
ฮะ สาม
สามหนึ่งสามสองสาม สี่ ห้าเออ
อันนี้ยากเอิญ หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า
ห้า
หกทุกคนอาการหนักอะ
นี่สนามบาสไม่ใช่ไม่ใช่สระว่ายน้ำเพื่อน
จะว่ายน้ำ ก็คือจะว่ายน้ำเลยนะทุกคน
เอาใหม่ โอ้ยกีที่เราฝึกเพื่อที่จะไปทำ challenge
challenge อ่า
ใช่
เราต้องแข่งกันเองอ่ะ
จุ่มเลย ใช่
ฉันก็จะยอมให้ฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ยอมหรอกฉันชนะ
โอเคในเมื่อท้าทายขาขนาดนี้ก็จะเป็นท่าสุดท้ายที่เราได้ทำกันให้แข่งกันว่าใครทำได้นานกว่ากันทั้งสอง
อ่า
ค่ะ
คนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
รอดูเอิญนะคะทุกคน
โอเคเริ่มค่ะทุกคนหนึ่ง
เขานับเวลาให้ค่ะเธอไม่ต้องมาโกง
สอง ทุกคน เราได้สิบห้าวิอะเธอ
หรอไม่ถึงห้าหรือเปล่า
ใช่ โอ้ ย ไป เธอชนะแล้วชนะแล้ว สวมมงเลยทุกคนสวมมงเลย อ่า
น้องเอิญทำได้เจ็ดวินาที
เย้
เจ็ดวิหรอนี่นับได้สี่เอง
เจ็ดวิ น้องปุ๊กกี้ได้สิบเอ็ดวินาทีครับ
เย้
เพราะฉะนั้นผู้ชนะก็จะเป็นน้องปุ๊กกี้นะครับ
เย้ พี่อาจว่าพวกหนูสองคนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โดยรวมถือว่าผ่านนะครับผ่านสำหรับคนที่ทำครั้งแรก
อ่
อ่า
อ่าครับผม
าวันนี้ก็ได้ทักษะเยอะเลยก็
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่อาร์ตด้วย
ขอบคุณพี่อาร์ตค่ะ
ครับ
แต่ก็น่าเสียดายนะคะที่วันนี้เนี่ยเวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วค่ะ
อ่า
สำหรับในเทปหน้านะคะเราจะไปทำกิจกรรมอะไรสนุกๆที่ไหนฝากทุกคนติดตามในรายการฟิตค่ะ
ฟิตค่ะทางช่อง RUSH Story แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย